นั่นก็คือพ่อผู้ใหญ่
มาแล้วมาแล้วนะครับผมนะฮะ พ่อผู้ใหญ่ขับรถมาเองนะฮะเมื่อสักครู่ก็น้ำมันหมดนะครับ ไปเติมน้ำมันมาใหม่นะฮะโอ้นะมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ
ไทยโบกมือด้วยค่ะ
โอ้ มีเทพพระบุตรเทพธิดานั่งมาด้วย
มาถึงแล้วนะคะ ท่านเปานั่งเกี้ยวมาซะแล้วบอก มุดมาแล้วก็มีหลังคาไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือร้านแม่ดานะคะ ก็จะลงตรงนี้เลยค่ะ
ถอยขึ้นมาบางทีพี่ แล้วถอยขึ้นมาก่อนที่อ๋อมันมีที่กลมนั่น
เฮ้ยยังไม่ได้ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ <laughs> ตั้งกล้องก่อนไปช่วยกันยกเร็ว <laughs>
ยกขึ้นเลยได้ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือพื้นที่ของร้าน แม่ผู้ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ประคอง ประคอง จะไปช่วยเขายกฝากหน่อยครับ นี่แหละโอเค
นี่นะคะกำลังย้าย กำลังย้ายซุ้มของ แม่ผู้ใหญ่นะคะ กำลังย้ายซุ้ม บ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะย้ายมาอยู่ที่ตลาด เอ่อน้อยบ้านลุงพลนะคะ แม่หนูบางแม่บอก
ขยับเข้ามามันร้อน
ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องยกสูง
ไม่ต้องแบ่งกัน
ไม่ต้องยกสูง
ยกไป ไป
ตาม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 นี้ตามตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขวาขวาขวา โอ้ โอ้ ได้ยัง
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้ยังได้ยัง
ได้ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย
สวยยังสวยยังสวยยัง
ต้องการซื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นร้านน้ำชาผม ตรงนี้ฮะวันนี้เราก็มาช่วยกันนะฮะยูทูบเบอร์ร่วม ยี่สิบ กว่าช่องนะเรามาช่วยกันออกแรงแข่งขันคนละนิดคนละหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะนี่ก็จะเป็นร้าน แม่ผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ มันเลยมันเลย เป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะขอบคุณมากๆเลยยูทูบทุกคนนะคะ ที่ช่วยยกมาตรงนี้นะคะแม่อยากจะเอามาตั้งนานแล้วค่ะเพราะไม่มีโอกาส
ครับ
ก็คือค่าวัสดุการช่างนี้ราคา
ประมาณหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้านะคะแม่จะขายอะไรบ้าง
อ๋อยังไม่รู้ค่ะถ้าใครมีอะไรจะขายก็เอามาขายก่อนเลย
อ๋อโอเค
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเสือจะเปิดร้านน้ำก่อนเนาะ
ได้ไหม
ได้
อ๋อตั้งได้
นั่งได้ขายได้ถ้าใครอยากจะขาย
โอเคอย่างนี้เราก็ทำของมาขายได้
ได้ค่ะได้
เอาพี่อ๋อพี่อ๋อมีอะไรพี่อ๋อมีอะไร อ๋อพี่อ๋อจะขายน้ำชาแม่แม่จะยอมไหมแม่จะยอมไหม
อ๋อยอมถ้าพี่อ๋อจะขายก็ขายได้เลย
นี่นะครับผมบรรยากาศนะฮะ การช่วยกันนะยกร้านให้แม่ผู้ใหญ่นะครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากนะครับผม อ้าวอ้าวคุณทำอะไรคุณ คุณจะเป็นหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้แต๊กแต๊กเหรอคุณ นับวันที่นี่ก็จะเจริญไปเรื่อยๆนะฮะสวยงามขึ้นทุกวันเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ นี่ก็คือภาพล่าสุดจากตลาดน้อยลุงพลนะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งเดียวกับร้านป้าคำสายฝั่งป่าบ้านลุงจิมนั่นเองนะครับผม
อยากมาตรงนี้ที่หนึ่ง